No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
ปลา anglerfish หรือปลาตกเบ็ด ปลาชนิดนี้มีหลายสายพันธุ์หลายชนิด ลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไป บางชนิดมีหนามแหลม บางชนิดมีขน พวกมันอาศัยในน้ำลึกและมีแบคทีเรียเรืองแสงเป็นเพื่อน มันใช้แสงไฟนี้ในการล่อเหยื่อให้มาใกล้ๆ แล้วก็จัดการกินเหยื่อซะ แต่สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าปลาตกเบ็ดนี้ก็คือ ตัวผู้ที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเมียหลายเท่า เหมือนแม่กับลูก ตัวผู้นั้นวันๆจ้องแต่จะหาคู่ มันจะคอยสอดสายสายตา และใช้จมูกดมกลิ่นฟีโรโมนหาตัวเมีย เมื่อมันหาเจอ มันจะรีบไปเกาะติดเธอทันที โดยใช้ฟันกัด และจะเกาะติดตัวเมียไปอย่างนั้นตลอดชีวิต จนร่างกายของมันเริ่มสลายไปทีละน้อย ทุกอย่างของตัวของมันจะถูกหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของตัวเมีย ภายในระยะเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้น สิ่งที่เหลือไว้ดูต่างหน้าก็คือ ถุงอัณฑะที่ยังคงเกาะติดอยู่บนตัวเมีย เพราะเมื่อใดก็ตามที่สาวเจ้าต้องการใช้ ก็สามารถใช้น้ำเชื้อจากถุงนี้ได้ เคยพบปลาตัวเมียที่มีถุงอัณฑะติดตามตัวมากถึงแปดถุง ปลาแลมเพล่หรือบางคนเรียกปลาแวมไพร์ ปลาผีดิบแห่งท้องทะเล มันเหมือนปลาไหลตัวยาวๆ มีทั้งพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดและน้ำเค็ม แต่ส่วนที่เด่นของมันก็คือปากที่เอาไว้ดูดเลือดเหยื่อนั่นเอง เจ้าปลาชนิดนี้ถือเป็นตัวแสบในท้องน้ำ เหมือนปรสิตที่คอยเกาะปลาอื่นๆเพื่อดูดเลือดกิน จนเหยื่อซูบซีดก็จะทิ้งเหยื่อแล้วไปหารายอื่นเกาะต่อไป ปลาแลมเพล่นี้เมื่อผสมพันธุ์วางไข่ ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะตายไป ถึงลักษณะจะดูน่าเกลียดน่ากลัว แต่ทางฝั่งยุโรปก็นิยมนำมันไปทำอาหารมากมาย ปลา hagfish ว่ากันว่ามันคือปลาเก่าแก่อายุกว่า สามร้อย ล้านปี เพราะเคยพบซากฟอสซิลของมันซึ่งรูปร่างก็ยังคงคล้ายกับปัจจุบัน ถึงมันจะมีสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับปลาแลมเพล่แต่ต่างกันตรงที่ว่าแลมเพล่นั้นใช้ชีวิตเหมือนปรสิตก็กินสัตว์มีชีวิต แต่ hagfish นั้นกินซากสัตว์หรือสัตว์ที่กำลังจะตายเท่านั้น ปลา hagfish มีเมือกใช้เป็นอาวุธ เมือกทั้งเหนียว ข้น ลื่น สามารถใช้ในการล่าเหยื่อและป้องกันตัว อาทิเช่น ถ้าปลานักล่าต้องการกิน hagfish ก็จะเจอเมือกมหาศาลสาดเข้าไปเต็มปาก จนต้องล่าถอยหนีไป นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามนำเมือกของมันมาสังเคราะห์ทำประโยชน์ ถึงตัวมันจะดูน่าเกลียด แต่คนเกาหลีก็ชอบกินปลาชนิดนี้เป็นอย่างมาก ปลาบ๊อบฟิช หน้าตารูปร่างของมันประหลาด จนได้รับการโหวตว่าเป็นปลาที่น่าเกลียดที่สุดในโลก เนื่องจากมันอาศัยอยู่ใต้น้ำลึกที่มีแรงดันมาก ร่างกายของมันจึงนิ่มๆคล้ายเจลลี่ ตัวมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ จึงลอยน้ำอยู่ได้ ไม่มีกล้ามเนื้อเพื่อใช้ในการว่ายน้ำ การจับเหยื่อคือการทิ้งตัวลงมาทับเหยื่อ ปลา black swallower fish ชื่อภาษาไทยไม่มี แต่ดูชีวิตของมันแล้ว อาจจะเรียกว่าปลาชูชกได้ มันเป็นปลาตัวเล็ก โตเต็มวัยประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร แต่มันสามารถกินเหยื่อที่ยาวกว่ามันถึงสองเท่า หรือหนักกว่ามันสิบเท่า โดยเหยื่อที่กินเข้าไปก็จะเห็นห้อยอยู่ในท้องของมัน รอเวลาย่อย เคยมีคนพบมันตายเพราะท้องแตกด้วยไม่ประมาณตน ไปกินปลาที่มีขนาดใหญ่กว่ามันมากเกินไป sunfish ปลาแสงอาทิตย์ หรืออีกชื่อคือ molamola ปลาตัวนี้รูปร่างแปลก มันเป็นปลาที่ใหญ่มาก แต่มองคล้ายๆเหมือนมันมีแต่หัว เพราะครีบมันสั้น เป็นปลาที่ไม่มีอันตราย ชอบกินแมงกะพรุน สิ่งที่น่าสนใจคือ ตามร่างกายของมัน เปรียบเสมือนโรงแรมของปรสิตทีเดียว มีปรสิตเกาะตามตัวมันมากกว่า สี่สิบ ชนิด บางครั้งมันจึงต้องลอยขึ้นมาเหนือน้ำ ให้นกนางนวลช่วยกัดกินปรสิตออกไป สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ มันเป็นปลาที่วางไข่มากที่สุดในโลก ลองทายดูสิคะว่ากี่ใบต่อครั้ง คำตอบคือ สามร้อย ล้านฟอง โดยไข่จะล่องลอยไปตามกระแสน้ำ โดยพ่อแม่ปลาจะไม่ดูแล และจะเหลือรอดเป็นปลาขนาดสมบูรณ์เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น ยังมีเรื่องราวของสัตว์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะคะ